สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริงที่หากไม่มีกล้องบันทึกไว้ก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องเหล่านี้ตอนที่ 41 นะครับคุณผู้ชมซึ่งจะมีเรื่องราวไหนน่าสนใจบ้างเนี่ยเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า แมวสี่หู นี่คือเจ้าไมดัสนะครับคุณผู้ชมแมวตุรกีเพศเมียที่เกิดมาพร้อมกับหูสองคู่และกรามที่ผิดปกติอันเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ของพันธุกรรมแต่ความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครของเจ้าแมวตัวนี้นะครับที่ทำให้เจ้าแมวตัวนี้เนี่ยเป็นที่รักของชาวเน็ตมากมายและมียอดผู้ติดตามในสื่อสังคมออนไลน์มากกว่าแสนคนเลยทีเดียวซึ่งตามรายงานของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับบอกว่าเจ้าไมดัสตัวนี้เนี่ยเกิดมาพร้อมกับพี่น้องของมันอีก5ตัวในสวนหลังบ้านในกรุงอังการาก่อนที่เคนิสโดเซเมซี่นะครับและครอบครัวของเธอเนี่ยจะอุปการะเจ้าแมวตัวนี้โดยครอบครัวนี้นะครับกล่าวว่าพวกเขาตกหลุมรักมันมากตั้งแต่แรกเห็นและเห็นว่ามันอาจจะหาบ้านได้ยากเนื่องจากมันมีรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์และผิดปกติขณะที่โดเซเมซี่นะครับกล่าวว่าครอบครัวของเธอเนี่ยไม่คิดที่จะซื้อแมวมาเลี้ยงมาก่อนเลยแต่คิดเพียงว่าอยากจะช่วยแมวจรจัดข้างถนนตัวหนึ่งเท่านั้นซึ่งทางด้านเลซันนูรินะครับสัตวแพทย์ที่ดูแลเจ้าไมดัสเนี่ยเขาได้ระบุว่าแม้สภาพร่างกายของเจ้าไมดัสอาจจะผิดปกติแต่ก็ไม่ได้ส่งผลต่อสุขภาพหรือการได้ยินของมันเลยโดยใบหูทั้ง4ของมันนั้นก็ยังคงเชื่อมต่อกับช่องหูตามปกติซึ่งกิจวัตรประจำวันของเจ้าไมดัสก็คือหยอกเล่นกับซูซี่และเซโนสุนัขพันธุ์โกลเด้นทั้งสองตัวที่ครอบครัวนี้เลี้ยงเอาไว้เหมือนกันซึ่งก็ได้รับความนิยมในสื่อสังคมออนไลน์เป็นอย่างมากนะครับสำหรับเรื่องราวนี้แพร่ออกไปเนี่ยโดยโซเซเมซี่นะครับหวังว่าชื่อเสียงของเจ้าไมดัสนั้นจะช่วยโน้มน้าวให้ผู้คนรับอุปการะสัตว์ไปเลี้ยงแทนมากกว่าการซื้อจากร้านขายสัตว์มาเลี้ยงนะครับโดยทุกคนยังกล่าวว่าจากที่เห็นในภาพนี้แล้วเนี่ยก็ต่างรู้สึกประหลาดใจกับเจ้าไมดัสมากว่ามันทำไมเกิดมามีสี่หูแบบนี้อีกทั้งยังอยากจะมาเห็นกับตาตัวเองหรืออยากจะถ่ายรูปคู่กับมันด้วยเรียกได้ว่าเป็นแมวพิเศษมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม กัปตันเมา คุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์เรือพุ่งชนสะพานหรือเปล่าฮะเพราะเหตุการณ์นี้เนี่ยระทึกมากเลยทีเดียวที่เกิดขึ้นในเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชมหลังจากเรือบรรทุกสินค้ากรีนแลนด์ขนาด 6,000 ตันลำนี้นะครับแล่นชนสะพานกวางอันซึ่งเป็นสะพานที่ยาวที่สุดอันดับ 2 ของประเทศกับระยะทาง 7.4 กิโลเมตรโดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างสะพานแห่งนี้นะครับสูงถึง 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวแต่โชคยังดีนะครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ในครั้งนี้ส่วนสะพานและเรือสินค้านั้นเสียหายเล็กน้อยซึ่งจากคลิปนี้นะครับมีผู้บันทึกไว้เนี่ยเผยให้เห็นเรือขนาดใหญ่ค่อยๆเคลื่อนตัวมุ่งไปสู่สะพานกวางอันเมื่อเวลา 16 นาฬิกานะครับและไม่นานหัวเรือก็พุ่งเสยเข้าใต้สะพานและเสาที่ตั้งอยู่ด้านหน้าจนถูกแรงกดจากสะพานโค่นพับลงมาด้านหลังจากนั้นเนี่ยเรือก็หยุดนิ่งนะครับและต่อมาด้านหน่วยงานยามชายฝั่งเกาหลีใต้ก็ได้ระบุว่ากัปตันเรือพยายามกลับลำและหลบหนีแต่ไม่ทันแล้วเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้ามายังจุดเกิดเหตุซะก่อนขณะที่ข่าวรายงานว่า ก่อนเกิดเหตุเรือชนสะพานราว 40 นาทีเนี่ยเรือกรีนแลนด์ลำนี้นะครับก็ได้พุ่งชนเรือสำราญที่จอดลอยลำอยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วยส่วนการตรวจสอบกัปตันเรือคนนี้นะครับก็ได้คำตอบที่ไม่ต้องหาเหตุผลอื่นให้ยุ่งยากเลยนั่นก็คือกัปตันเรือคนนี้นะครับนั่งดื่มบนเรือจนเมาแอและไม่สามารถควบคุมเรือได้แบบนี้จนทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้ขึ้นนั่นเองฮะคุณผู้ชม ลูกหมี3ตัวยืนล้อมวงเต้นรำ ว่ากันว่าภาพของสัตว์ร้องเพลงในป่านะครับแล้วก็เต้นรำอยู่ท่ามกลางป่าไม้อันเขียวขจีก็คงจะเป็นเรื่องเพ้อฝันที่ได้พบในการ์ตูนดิสนีย์เท่านั้นนะฮะแต่สำหรับช่างภาพฝีมือสมัครเล่นคนหนึ่งนะครับการได้มาเห็นกับตาตัวเองนั้นอาจจะพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ได้มีแค่ในการ์ตูนแน่นอนเพราะนี่นะครับเป็นภาพชุดของเจ้าหมี3ตัวที่ยืนล้อมวงเต้นรำกันอย่างสนุกสนานที่ถูกถ่ายไว้ได้โดยคุณครูพละศึกษาชาวฟินแลนด์นะครับคุณผู้ชมและมันก็ได้เป็นภาพที่กลายเป็นกระแสไวรัลในทันทีที่หลายคนต่างพากันเห็นแล้วเนี่ยก็ต้องต่างหลงรักในความน่ารักอย่างที่สุดแต่อันที่จริงแล้วนะครับภาพเหล่านี้เนี่ยถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ปี 2013 นู่นแหละระหว่างที่คุณครูคนนี้นะครับออกไปเดินสำรวจป่าและเมื่อมาถึงที่โล่งแจ้งเนี่ยเขาก็ได้สังเกตเห็นแม่หมีพร้อมกับลูกของมันปรากฏตัวขึ้นและก็ได้ประจันหน้ากับพวกมันในระยะ 50 เมตรและมันก็คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเพราะเขาอยู่ใกล้กับพวกมันมากเกินไปซึ่งพวกมันนั้นทั้งแข็งแรงว่องไวและทรงพลังเขาลังเลกล้าๆกลัวๆอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจเก็บภาพชุดนี้เอาไว้สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อเขาได้ที่กำบังในระยะปลอดภัยเขาก็ได้ถ่ายภาพสุดแสนน่ารักที่เรียวสุดๆเลยเพราะแม่หมีนะครับได้ปล่อยให้ลูกๆของมันทั้ง3ตัวนั้นยืนเล่นกันในขณะที่ตัวมันเองก็นอนพักอย่างสบายอารมณ์โดยคุณครูพละคนนี้นะครับยังกล่าวว่าลูกหมีทั้ง3ตัวเนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่ต่างจากเด็กน้อยเลยพวกมันกำลังเล่นต่อสู้กันเหมือนผมกำลังนั่งอยู่ในสวนหน้าบ้านและมองดูเด็กๆเล่นกันยังไงอย่างนั้นเลยจนมาถึงช่วงหนึ่งนะครับพวกมันทั้ง3ตัวเนี่ยก็ยืนด้วยขาหลังและเอาขาหน้าผลักกันไปมาดูเหมือนกับพวกมันเต้นรำเป็นวงกลมเลยทีเดียวเรียกได้ว่าน่ารักจริงๆนะฮะเนี่ยนี่ถ้าไม่มีกล้องบันทึกไว้นะครับก็คงไม่มีใครเชื่อแน่นอน วิธีสังเกตสัตว์ร้ายใต้น้ำ ว่ากันว่าผู้คนในเมืองนะครับต่างใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบต้องรู้เส้นทางเดินรถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วและต้องคิดไวทำไวเพื่อให้อยู่รอดในเมืองที่เต็มไปด้วยอันตรายจากผู้คนได้แต่สำหรับวิถีชาวบ้านนะครับที่ต้องอาศัยอยู่กับธรรมชาติล่ะพวกเขาจะทำยังไงซึ่งแน่นอนนะครับพวกเขาก็จะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยมีทักษะในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นเพื่อการเอาตัวรอดเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เป็นทักษะที่ควรมีติดตัวไว้ที่จะทำให้ชีวิตรอดนั่นก็คือการสังเกตซึ่งก็เป็นเพราะว่าอันตรายจากสัตว์ป่านั้นเป็นสิ่งที่ผู้คนที่ใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติจะต้องพบเจอมากกว่าผู้คนโดยชาวบ้านในมาเลเซียและอินโดนีเซียนะครับมักจะพบเจอกับข่าวร้ายเป็นประจำว่าเด็กและผู้ใหญ่ถูกจระเข้โจมตีบางคนถึงขั้นเสียชีวิตโดนลากไปกินทั้งตัวในน้ำซึ่งในแถบนี้เนี่ยจะมีจระเข้ตามธรรมชาติที่มีจำนวนมากโดยชาวบ้านรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอนะครับถึงวิธีการสังเกตฟองอากาศในน้ำนิ่งโดยชี้ให้ดูว่า มีฟองเล็กๆขึ้นมาจากน้ำและก็ได้ทำการโยนหินลงไปปุ๊บเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมจระเข้ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเนี่ยที่ดักซุ่มอยู่ในน้ำก็พุ่งขึ้นมางาบทันทีโดยชาวบ้านหรือชาวประมงนะครับจะใช้วิธีสังเกตแบบนี้แหละและคอยระมัดระวังน้ำนิ่งอย่างไม่ประมาทเพราะมันมักจะมีจระเข้ซุ่มอยู่ตามท่าเรือที่มันรู้ว่าจะมีคนลงไปในน้ำและมันก็จะคอยโจมตีคนที่ประมาทลงน้ำซึ่งในแถบประเทศนี้เนี่ยก็จะมีทีมออกล่าจระเข้ค้นหาจระเข้โดยเฉพาะนะครับแต่อย่างไรก็ตามจระเข้ก็เป็นสัตว์สงวนในมาเลเซียไม่สามารถสังหารได้หากไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่นะฮะ นกพิราบใส่หมวก โดยเรื่องราวนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้โดยมีชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในเมืองลาสเวกัสนะครับที่มีชื่อว่าบ๊อบบี้ลีเขาได้สังเกตเห็นนกพิราบหน้าตาแปลกๆ2ตัวกำลังยืนจิกอาหารอยู่บนพื้นแถวถังขยะแต่ที่ดึงดูดความสนใจของเขาก็เป็นเพราะว่าพวกมันนะครับสวมหมวกคาวบอยขนาดจิ๋วบนหัวโดยตัวหนึ่งสวมสีแดงขณะอีกตัวสวมสีเทาซึ่งเขาสงสัยมากเลยว่าเอ๊ะนกมันสวมหมวกได้ด้วยเหรอโดยเขาเห็นมันแปลกจึงหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้และโพสต์ลง Facebook ก่อนที่โพสต์ของเขาเนี่ยจะกลายเป็นกระแสและทำให้หลายคนนะครับให้ความสนใจกับนกสุดแปลกที่สวมหมวก2ตัวนี้โดยผู้ร่วมก่อตั้งองค์กรช่วยเหลือนกพิราบนะครับกล่าวว่าทีแรกที่เห็นเนี่ยคิดว่ามันน่ารักดีนะแต่เดี๋ยวก่อนมานึกดูอีกทีใครเป็นคนเอาหมวกไปติดที่หัวของนกกันแน่แล้วเขานำไปติดได้อย่างไรเขาใช้กาวเหรอนั่นหมายความว่ามันจะเป็นอันตรายกับนกมากเลยนะเพราะจะทำให้มันบินลำบากรวมไปถึงเป็นที่ดึงดูดของสัตว์นักล่าตัวอื่นๆด้วยซึ่งทางด้านทีมช่วยเหลือก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่ในการออกตามหาเจ้านก2ตัวนี้แต่การที่จับพวกมันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและหมวกเล็กๆบนหัวของมันนั้นน่าจะถูกติดด้วยกาวเพราะพวกเขาเห็นคราบกาวอยู่รอบๆหมวกและขนนกได้หลุดร่วงออกมาบางส่วนโดยพวกเขานั้นมีความกังวลว่าพวกมันจะได้รับอันตรายและการกระทำแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์นะครับคุณผู้ชมแต่ก็หวังว่าหมวกนั้นจะหลุดออกมาเองเมื่อนกอยู่ในช่วงผลัดขนนะครับ น้ำผึ้งใส่แตน หลายคนคงรู้จักถึงประโยชน์ของน้ำผึ้งที่นอกจากจะนำมาปรุงอาหารเพิ่มความอร่อยแล้วนะครับมันยังมีสรรพคุณรักษาโรคได้ด้วยอีกทั้งยังเป็นตัวบำรุงผิวพรรณชั้นดีแต่น้ำผึ้งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับคงไม่ใช่น้ำผึ้งธรรมดาอย่างที่เราคุ้นเคยกันแน่นอนเพราะมันเป็นน้ำผึ้งสูตรพิเศษที่ใส่แตนตัวเป็นๆลงไปในนั้นด้วยโดยบริษัทน้ำผึ้งแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดโออิตะของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สุดแปลกนี้นะครับและเรียกมันว่า Honey with Hornet และก่อนที่ความสงสัยของผู้คนหลายคนเนี่ยจะถูกไขกระจ่างว่าเหตุใดจึงต้องเอาตัวแตนยักษ์ใส่ลงไปในขวดน้ำผึ้งนี้ด้วยก็ยังมีเรื่องให้ทึ่งไปกว่านั้นนะครับเพราะเมื่อสูตรน้ำผึ้งที่ว่าเนี่ยได้รับการเปิดเผยว่าเจ้าแตนตัวที่ว่าที่ถูกจับใส่ในขณะที่มันยังมีชีวิตเป็นๆและปล่อยให้มันเหนียวหนืดหนาดอยู่ในขวดนั้นตลอดอายุขัยของมันโดยผลิตภัณฑ์นี้นะครับเริ่มเป็นที่สนใจหลังจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับได้โพสต์รูปของขวดโหลน้ำผึ้งที่บรรจุแตนยักษ์ชวนขนลุกลงในทวิตเตอร์และจากข้อมูลของสื่อในญี่ปุ่นนะครับกล่าวว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแตนเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นศัตรูธรรมชาติของผึ้งอยู่แล้วและพวกมันจะคอยบุกเข้าไปทำร้ายรังผึ้งเป็นประจำซึ่งทางผู้เลี้ยงเห็นดังนั้นเนี่ยจึงจับมันลงไปเพื่อเป็นเครื่องประดับในขวดโหลซะเลยนอกจากจะตกแต่งเพื่อความสวยงามแล้วในตัวของแตนที่ตายไปแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนประกอบของสารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายคนและช่วยให้น้ำผึ้งนะครับมีรสชาติที่ดีขึ้นอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเว็บไซต์ของบริษัทผู้ผลิตเนี่ยไม่แนะนำให้กินตัวแตนที่อยู่ในนั้นเพราะถึงมันจะตายไปแล้วเนี่ยเหล็กในของมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้เพราะฉะนั้นอย่าไปกินเด็ดขาด ฉลามแปลกประหลาด อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าฉลามนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มากกว่า100 ล้านปีแล้วซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับฉลามถูกแบ่งออกมากมายหลากหลายสายพันธุ์และถึงแม้ว่าฉลามส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหน้าตาที่เราคุ้นเคยกันดีแต่ฉลามบางชนิดนะครับก็มีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดออกไปราวกับว่าพวกมันไม่ใช่ฉลามที่พวกเรารู้จักกันมาก่อนและหนึ่งในนั้นก็คือฉลามวอฟเบกองซึ่งเป็นชื่อเรียกของฉลามกบที่พบในน้ำตื้นและเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและมหาสมุทรอินเดียตะวันออกซึ่งคำว่าวอฟเบกองนั้นนะครับมาจากภาษาออบอริจินของประเทศออสเตรเลียที่หมายความว่าเคราดกโดยหมายถึงบริเวณรอบปากของฉลามชนิดนี้นั้นนะครับจะมีลักษณะคล้ายกับหนวดเครานั่นเองซึ่งโดยตามธรรมชาติแล้วนะครับฉลามชนิดนี้เนี่ยพวกมันมักจะอาศัยอยู่บนพื้นทะเลในขณะที่สายพันธุ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความยาวสูงสุดประมาณ 1.25 เมตรแต่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือฉลามวอฟเบกองลายจุดที่มีความยาวถึง3 เมตรในขณะที่ฉลามส่วนใหญ่นะครับมักจะแหวกว่ายอวดโฉมของมันและออกล่าเหยื่ออย่างน่าเกรงขามแต่ฉลามสายพันธุ์นี้นะครับเป็นฉลามสายซุ่มที่จะใช้รูปลักษณ์ของมันเนี่ยในการพรางตัวตามพื้นทรายและจะคอยจับปลาเล็กปลาน้อยกินเป็นอาหารรวมไปถึงบริเวณหนวดเคราของมันนะครับรอบๆปากเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นตัวรับประสาทสัมผัสและมันยังมีขากรรไกรที่ทรงพลังมีฟันเล็กๆที่แหลมคมอยู่เป็นจำนวนมากไม่ต่างจากฉลามทั่วไปและบางครั้งนะครับมันก็สามารถเขมือบปลาตัวใหญ่หรือแม้แต่ฉลามพวกเดียวกันได้อีกด้วยเนื่องจากพวกมันนั้นสามารถขยับขากรรไกรของมันได้คล้ายกับงูนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นฉลามอีกชนิดหนึ่งนะครับที่แปลกประหลาดมากเลยทีเดียว